กสิมีราคาควายน้อยครับผมเกษตรกรครับผมมื้อนี้มีเผือกเข้ามาครับคู่ครับตัวผู้หนึ่งแม่หนึ่งครับผมแล้วก็ราคาเริ่มต้นที่ 3,900 บาทครับ
คุณต้นสวัสดีคร
ครัับสวัสดีครับบ่าวต้อมครับผมมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับผมเมื่อครับก็ก่อนอื่นนะครับผมขอขอบบุญขอบคุณครับพ่อแม่พี่น้องครับทางเพชรบูรณ์ครับผมทาง
บ
สุรินทร์ศรีสะเกษครับผมที่โทรมาสั่งควายนะครับพอดีว่าบ่าวต้อมมาไลฟ์สดให้เบิ้งครับกสิมีราคาควายน้อยครับผมเกษตรกรครับผมมื้อนี้มีเผือกเข้ามาครับคู่ครับตัวผู้หนึ่งแม่หนึ่งครับผมแล้วก็ราคาเริ่มต้นที่ 3,900 บาทครับ
คุณต้นครับฝากที่อยู่และเบอร์โทรจากหน่อยครับ
ครับ ที่อยู่ครับผมอยู่บ้านเลขที่247ครับ บ้านหนองคูลองตำบลลอมคอมอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นครับมื้อนี้มีลูกพอหลอดงามๆเลยครับเปิดในราคา 3,900 บาทครับผมราคาที่ผมบอกนี่ครับสิเป็นราคาที่แบบว่าหนาคอกนะครับผมเปิดไว้แล้วก็มองหนาคอกเลยแล้วก็ค่ารถให้พ่อพี่น้องหรือว่าเกษตรกรนั่นออกเอาเองนะครับเด้อให้ผมแนะนำว่าให้ยกเป็นชุดหลายๆตัวเพราะว่าค่ารถหลายจักตัวเพิ่นกับขี้ซ้ำเก่าคือเก่าครับผม
ครับ ค่อยคุ้มเนาะคุณต้นเนาะ
แม่นค่อยคุ้มครับ
อ่ะคุณต้นครับพายเบิงชุดแรกครับ
ครับ ชุดแรกครับผมสีมีตัวเมียอยู่3นะครับตัวเมียอยู่3ตัวผู้อยู่1 2 3 4 5 6ตัวผู้อยู่7ตัวครับเมีย3ผู้7นะครับเมีย3ผู้7รวมกันเป็น10ตัวพอดี
ครับ
นะครับ10ตัวพอดีนะครับ10เป็นราคาตัวละ 3,900 บาทนี่ครับ เบื้องลักษณะตัวเลยครับอันนี้จังได้กับพอหลอด2ตัวนี่ครับเนี่ย
โอ้ตัวนี้มีแววเนาะคุณต้นเนาะ
มีอันนี้แววดีครับสีดีเบื้องครับเนี่ยขาโยกโยกใช่ครับตัวผูใช่ เนี่ยครับ พอตอม
ควายน้อยที่เห็นนี่ประมาณจักเดือนครับ
ประมาณ3 ถึง 4 ถึง 5 เดือนประมาณนี้ครับ4 ถึง 5 เดือนนะครับ เนี่ยครับตัวนั้นเลี่ยมง่ามแห้งครับนั่น 3,000
โอ้แต่ว่ามีโครงสร้างตัวนี้เนาะ
แม่นครับแล้วก็บักผูน้ำกันนะครับ
ตัวนี้ครับพี่น้องเป็นตาใหญ่ครับ
ตัวแม่ตั้งหากได้ครับพ่อต้อม
โอ้ตัวเมียตัวนี้ครับ
ตัวเมียครับผม มีตัวเมีย3ตัวครับผมตัวเมีย3ตัว ตัวเมีย3ตัวตัวผู้7ตัวครับเปิดราคาตัวละ 3,900 บาทสี่แบงค์เท่าครับมีทอนครับ4แบงค์เท่ามีทอนครับผม
ครับ คันพี่น้องอยากได้ตัวใดสามารถจิ้มได้เลยครับ
จิ้มได้เลยครับ
นี่แต่ละตัวครับพี่น้องควายอย่างหลายเนี่ยเด้อ คันผมท้ายหมอในประเทศจีนครับให้เบื้องหน้าคอกกับทางคุณต้นอีกทีนึงครับ
ครับ
คุณต้นครับควายแต่ละตัวนี่แม่เพิ่นใหญ่ป่ะครับ
แม่เพิ่นสิสูงประมาณ135นะครับ35ถึง140 40 45ครับประมาณนี้ครับเพราะว่าแม่เพิ่นนี่ต้องบอกกันว่าเพิ่นไปเรียนบ้าวต่างประเทศแล้ว
ครับ
ครับผมสำหรับผู้ใดอยากได้คนงบได้งบหน่อยครับผมอยากได้ไปเลี้ยงผมแนะนำมาเบิ่งเลยครับผม ยกสุดไปเลยห้องว่าเกิน4 มือครับเศร้าห้องกินหญ้าเลี้ยงหญ้าเป็นเบิดแล้วครับรุ่นนี้
พี่น้องครับสำหรับพี่น้องที่มีพื้นที่หลายๆเด้อหญ้าหลายๆครับเอาไปเลี้ยงไปปล่อยนะครับไปกินหญ้าในช่วงหน้าฝนครับผมคิดว่าอ้วนขึ้นมาเป็นกำไรแน่นอนเนาะคุณต้นเนาะ
ครับ ครับผม แม่นครับผม นะครับมีแต่เรียมตัวดีๆเลยครับป้าต้อม
แม่นครับถ่ายดีเลยครับ
ถ่ายดีสุดโตครับชุดนี้สิดีก็ชุดก้อนอีกครับราคากะย่อมเยาอีกต่างหาก
พี่น้องสังเกตเบิ่งเด้อครับควายผมคิดว่าน่าจะเกิดจากพ่อดีครับเพราะว่ากระดูกแข้งขาเนื้อตัว
แม่นครับ
ขึ้นมาดีไหมครับนี่เนี่ย
พูดนะครับพูดละ
นี่พี่น้องสังเกตเบิ่งแม่สาวตัวนี้เด้อ สีเหลืองนะครับกระดูกแข้งขาใหญ่เลยนะครับ
ตัวนี้ก็ดีครับแม่สาว สาวหน่อยให้กันครับนี่
คุ้มเนาะคุณต้นเนาะราคาเนาะ
คุ้มแห้งครับตัวละ 3,900 ตีเฉลี่ยไปเนี่ยครับ
แบบนี้แหละครับพี่น้องคือเลี้ยงไปบ่ขาดทุนแน่นอนครับได้กำไรแน่นอนครับตัวนี้
แม่นครับ ผมต่อไปสิไปเบิ้ง
ไปเบิ่งชุดที่2 ครับ
ชุดที่ 2สิเป็นชุดอ้ายใหญ่ขึ้นมาครับผม
คุณต้นครับอันนี้คือชุดที่2ที่ใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยเนาะ
ใหญ่ขึ้นมาอีกจังน้อยครับ
โอ้จากโตครับตั้งเบิด
13 ตัวครับบ้าต้อมครับ
ทั้งเผือกทั้งดำเนาะ
ทั้งเผือกทั้งดำเลยครับแต่ว่าบักเผือกนี่ยูนี่นี่ครับยูนี่นี่สีแบบลูกแบบสายพัฒนาหลายตัวพร้อมครับผู้ใดตาดีได้ตาแดงตั้งตัวผู้ตัวผู้น้อยตัวเนี้ยแข้งขาใหญ่แห้งครับเนี่ย
ครับ 3 เดือนเนาะคุณต้นเนาะ
3 ถึง 4 เดือนแล้วครับตัวนี้ ครับผมตัวผู้น้อย
อ๋อบักเผือกไหมครับบักเผือก
บักเผือกข้ามแห้งเลยครับ บักเผือกนี่สวยแห้ง บักเผือกนี่สิเปิดราคาหลายบาทพอครับเพราะว่ามันเป็นพอพันธุ์ได้เลยครับนี่เบิ้ง
เท่าไหร่ครับคุณต้น
เผือกตัวนี้ครับตัวผู้นี่ครับเบิ้งหนังข้อเลยครับบาตอมครับผมเปิดไว้ที่ราคา 11,000 บาทครับ11 ใบเท่าครับ
โอ้ยบางหนังคอเพิ่นเนาะ
หนังข้อโยนอุดปูดเลยครับเนี่ย
ฟ้าถ่ายเพิ่นก็ดีครับ
11 ใบเท่าครับเป็นพอพันธุ์คุ้มฝูงได้ร้อยสบายสบายเลยครับ
โอ้หน่ารอครับพี่น้อง
หน้ารอแห้งครับ
แม่คนใหญ่บ่คุณต้น
แม่145ครับผม แม่สูงครับ
พี่น้องครับอันนี้คือคุณต้นบอกคร่าวๆเนาะ
ครับผม
ตาดีได้เนาะคุณต้นเนาะเพราะว่าจะมีควายที่
ครับผม เนี่ยครับจัง
พ่อทับหลอดนะครับ
แม่นี่ลูกตัวแม่เนี่ย6,000ครับผมเนี่ย6,000แม่นี่ดีครับแม่นี่ส่งนี่
อ๋อนี่เนาะ
แม่นทายตัวนี้แม่นี่แม่นั่นดีครับเอาไปก็บักเผือกนี่บ่เสียหายเลยครับบักเผือก11,000แม่นั่น 6,000ครับผม
อ๋อ ครับ เอาแท็กซี่ได้ก็ต้นจากบาทครับ
แม่นี่ตัวนี้ตัวผู้ครับ 4,500ครับเนี่ยจะได้ลูกหลอดด้วยกันครับเนี่ย
4,500 เนาะ
4,500อยู่นี่ครับคอกนี่ตัวผู้ 4,500สิอยู่ประมาณ ตัวหนึ่งมีตัวผู้ตัวหนึ่งตัวนี้ตัวเหลืองนี่4,500นอกนั้นสิเป็นตัวผู้สิเริ่มต้นที่
ครับ
5,000นะครับตัวผู้จะอย่างเงี้ยครับเริ่มต้นที่ 5,000ครับผม
อ๋อ
แมนครับ
ตัวใหญ่ขึ้นมาแล้วเนาะ
ครับแต่ว่าตัวแม่สิเป็น 5,500ครับผม ตัวเมียจะเป็น 5,500นะครับแต่ว่าตัวผู้จะเป็น 5,000นะครับ
คุณต้นตัวไหนใหญ่นี่5,000เนาะ
แมนครับตัวนี้ตัวใหญ่ครับ
ตัวผู้เนาะ
5,000ครับผม ตัวเมียครับ
ผมเห็นตัวแม่เผือกแวบๆไหมครับ
แม่เผือกแม่นั่นใหญ่แล้วครับแม่นั่นสิสูง100 400เกือบ430หรอกมั้งผมบ่ถึงหรอก
โอ้เขาไหมครับเขาฉีกเลยเนาะ
ครับ เขาฉีกเลยครับเดี๋ยวผมจูงให้เบิ้งกันเลยครับแม่เผือกสนเข้าแล้ว
คุณต้นเปิดเท่าไหร่ครับ
แม่นี่เปิดไว้ 13,500 บาทครับ
อ๋อใหญ่แล้วเนาะ
ใหญ่แล้วครับแม่นี่ก็คือจูงได้ลามได้เบิดทุกอย่างแล้วครับ
โอ้พี่น้องครับแม่นี่เป็นลูกเป็นทรงแล้วนะครับ
ครับเป็นรูปเป็นทรงแล้วครับแม่นี่
โอ้เล็บดีครับพี่น้องเล็บดีแข้งขาดีครับ
ครับผม
สีผิวสีพรรณดีเบิดเนาะ
ครับบ่มีด่างเลยครับนี่
โอ้สีชมพูสดใสเลยนะครับ
สีชมพูสดใสเลยครับผม แม่นี่13,500ครับ
ครับ
สายเผือกครับผมสายเผือกหายากครับตอนนี้งัวเผือกควายเผือก
คุณต้นครับคันพี่น้อง จากยกนี่มีราคาพิเศษเนาะ
มีราคาพิเศษครับผมกะสิลงให้ได้หลายอยู่ครับแต่ว่าผมค่ารถเนี่ยออกเอาเองนะครับเด้อสิลดได้อยู่แต่ว่าอาจสิแบบว่าค่ารถเนี่ยจอ
ครับ
ออกเอาเอง อยู่นี่สิตัวผู้สิมี 4,500 5,000นะครับ 4,500 5,000ครับตัวผู้แต่ว่าตัวแม่สิมี 6,000ครับ 6,000 5,000 5,500ครับผมคอกนี้ครับผมผู้ใดอยากได้ผมคัดเลือกให้ได้เลยครับยังตัวแม่สิครับ
ครับ
5,500นี่ครับนี่ตัวแม่ อันนี้ตัวผู้ ตัวนั้นตัวผู้
ก็คือเนาะคุณต้นเนาะถ้าเกิดเบื้องบนไหนชัดเจนสามารถ
ครับ
add ไลน์หรือว่า
แมนครับวิดีโอมาได้ครับวิดีโอคอลได้เลย
พูดคุยหลังไมค์ได้เนาะ ครับ
ครับเมื่อกี้กับไปส่งเพชรบูรณ์16ตัวเพิ่นกับวิดีโอคอล
เพราะว่าก่อนที่จะถ่ายทำก็ขึ้นรถไป22 ตัวเนาะ
ขึ้นรถแม่นครับถูกต้องครับ
โอ้ เพิ่งจะมาเมื่อเช้าเดี๋ยวพี่น้องก็ไปแล้วครับ
22 ตัว ครับ ตัวเมียอยู่คอกนี่ครับสิมีตัวดีอยู่ตัว 6,000 เนี่ยอยู่2แม่นี่แหละครับ2แม่น้ำกันนี่แหละครับ
นี่บ่ครับคุณต้น
แม่นั่นแหละครับคู่นั้นเลยครับ คู่นั้นครับแม่นครับ
อู้มาดีเนาะมาดีเนาะคุณต้นเนาะ
แม่นครับ คู่นั้นสิตัวละ 6,000 ครับผมเพราะว่าเพิ่นลักษณะดีครับเนี่ย
ครับ
คู่นั้นเนี่ยนั่นน้ำกันเนี่ยเห็นหน้าเนี่ย
หน้าตาเพิ่นงามครับ
หน้าตางามครับลูกหลอดแม่นครับในแข้งขาดี
แข้งขาดีครับ
คู่นี้
นี่พี่น้องครับสังเกตง่ายๆคือควายเพิ่นซีไปเนาะคือเพิ่นจะได้เลี้ยงแข้งขาเลี้ยงผิวพรรณเลี้ยงหน้าตาครับ
เพิ่นแม่นครับ เนี่ยเบิ้งถ่ายเลยครับตัวเมีย2ตัวนี่คู่นี้6ตัวละ 6,000 ครับผมเนี่ย
เอา
เบิ้งเนี่ยครับผู้ใดอยากได้ไปเลี้ยงครับคู่นี้นะเหมาะสมเลยครับนั่นคู่นั้น
บักดอนเก่งสุดครับ
บักดอนเก่งแห้งครับ11ไหมครับ 11,000
แข้งขาโอ้ยสวรรค์ครับ
บักดอนสุดยอดครับผมบักดอน ข้อตันจื้อลือเลยครับผมนะ
นี่แหละครับพี่น้องคือควายที่เกิดจากแม่ใหญ่ครับแต่ว่าคือแม่เพิ่นก็จะไปเที่ยวกับผู้บ่าวเวียดนามเนาะคุณต้นเนาะ
ครับ แม่นครับเนี่ยยังเสียครับลักษณะใหญ่แท้ๆครับเนี่ย สูงแน่ๆครับเนี่ย
ก็คือเหมาะละพี่น้องสำหรับพี่น้องที่มีทุนหน่อยนะครับแต่อยากเลี้ยงควาย
ครับ
อนาคตดีๆเด้อครับ
ครับจังสี่กับตัวแม่ 5,500 ครับเนี่ย ตัวเมีย 5,500 นี่ตัวใหญ่แล้วครับเนี่ย
5,500 เนาะคุณต้นเนาะ
ตัวใหญ่มากแล้วครับตัวใหญ่แล้ว
เออมีแววแล้วครับ
มีแววแล้วครับตัวนี้ 5,500 ครับตัวนี้สีนี้ตัวนี้ 5,500 แล้วก็2ตัวนี้ 6,000 ครับผม2ตัวนี้ 6,000 ตัวเมียนะครับแล้วก็อีดอน 13,500 ครับผม
ครับ
ไอดอน 13,500 แล้วก็ตัวผู้จังซี่ครับตัวผู้ตัวนี้ตัวละ 5,000 จังซี่ครับ ตัวผู้ 5,000 ตัวนี้ก็ 5,000 ครับผม
พอเลี้ยงได้พี่น้องใส่ทุนหน่อยครับแต่เลี้ยงได้ควายงามเลยครับ
จังสี่กับ 5,500 นี่ครับเนี่ยตัว ไอเนี่ยตัวเมียอ้วนจังซี่ครับ 5,500
โอ้ตัวนี้คือเป็นควายอ่างมาก่อนนะเนาะคุณต้นเนาะ
เป็นควายอ่างเลยครับ
ควายอ่างควายหนาเนาะ
ครับผม
คลิปนี้ก็มีทั้งเบิด2ชุดเนาะ
2ชุดครับผม
เป็นชุดเล็ก
ชุดเล็กกับชุดใหญ่ครับ
ชุดเล็กนี่เริ่มต้นที่
3,900ครับ ยกสุดเลยครับ 3,900มีตัวเมียอยู่3ตัว ตัวเมีย3ตัว ตัวผู้อีก7ตัวครับผม
ชุดใหญ่ครับ
ชุดใหญ่อยู่13ตัวครับ13ตัวแต่ว่าตัวแม่นี่สิมีราคา 6,000 อยู่2ตัวนะครับ 6,000 อยู่2ตัวแล้วก็ไอ้เผือก11,000ไอ้เผือกสาวตัวนี้ 13,500ครับผมแล้วก็นอกนั้นก็โทรมาหลังไมค์ครับราคาเริ่มต้นที่ 4,500 ครับคอกนี้ครับคอกนี้เริ่มต้นที่ 4,500 เป็นตัวผู้นะครับเด้อสูงสุดที่ 6,500 บาทครับผมสูงสุดที่ 13,000 เผือกดอน
ครับเผือกตัวนี้เนาะคุณต้นเนาะ
ครับผม ครับเผือกผู้ใดอยากได้ครับก็สามารถโทรมาได้ครับเบอร์ที่เบอร์โทรศัพท์ผมครับ 0804165169 ครับผมหรือว่า ID Line กับเบอร์นี้ครับ ครับ
ครับผมพี่น้องครับคือควายหลายโตครับผมอาจจะทายบ่เบิดทุกโตเด้อ
ครับผม
ขันพี่น้องเบิ้งหม่องใดบ่ชัดเจนครับให้เบิ้งหน้าคอกกับทางคุณต้นดีสุดหรือว่า
ครับ
แอดไลน์สอบถามวิดีโอคอลเนาะคุณต้นเนาะ
ครับ
ก่อนที่จะส่งได้ครับ
ครับผม
คุณต้นครับจะปิดคลิปแล้วคุณต้นจะฝากอย่างกับพี่น้อง
ครับผม
FC ที่เบิ่งคลิปนี้ป่ะครับ
ก็ ผู้ใดสำหรับณยุคนี้นะครับณยุคนี้ยุคปัจจุบันยุคนี้ครับผู้ใดมีเงินครับบางที่ก็อยากได้ควายงามไปเลี้ยงก็พยายามเรียกที่แบบว่าราคาบ่สูงครับผมเอาจังเสียครับราคาบ่สูงจังบักดอนหนึงเสียครับเอาไปพัฒนาต่อเฮาเลี้ยงไปครับเฮาลงทุนบ่สูงครับอัตราการที่เฮาสิขาดทุนมันก็ต่ำครับผม เฮาก็สิเลี้ยงไปเป็นปีมีแต่กำไรครับผมเฮาเอาเลี้ยงควายไปเพื่อที่เฮาเลี้ยงเดือนนึงมันก็ใหญ่ขึ้นครับผม2 เดือนมันก็ใหญ่ขึ้น2 เดือนครับผมแสดงว่าจังซั่นราคาหลักพันครับ คุ้มค่าแน่นอนครับผม ครับผมผมแนะนำครับแนะนำ
ครับคือคุณต้นจะแนะนำคือ ของดีราคาถูกเนาะ
แม่นครับแม่นครับผม
เลี้ยงไปมีกำไรต่อเร็วเนาะ
เลี้ยงไปมีกำไรต่อเร็วครับบ่ต้องไปคิดยากบ่ต้องไปคิดว่าซื้อมาเป็นแสนเป็นล้านแล้วนอนบ่หลับอันนี้หลักพันครับปล่อยไว้ไสก็อยู่ปล่อยไว้ไสก็ได้ครับผม
เอาคุณต้นครับขันพี่น้องมักคอยสอบถามกันเบื้องเนาะ
ครับ ครับผม
ครับคลิปนี้ผมมาตอบในทางคุณต้นครับ
คร
ก็ต้องขอัลาพี่น้องไปเพียงแค่นี้สวัสดีคร
บ ครับผมสวัสดีครัับสวัสดีครับสวัสดี
บ